ชีวิตพลิกจากพระเอกต้องเป็นรปภ. ปัจจุบันเลเซอร์ เอกรัตน์ อดีตพลาดทำสาวท้อง ไม่น้อยใจวาสนาตั้งหน้าหาเลี้ยงชีพ เลเซอร์ เอกรัตน์ อดีตเด็กปั้นของอุ๊บวิริยะ อนาคตดับเพราะทำผู้หญิงท้อง จากพระเอกดาวรุ่งกลายเป็นวินมอเตอร์ไซค์ ล่าสุดแฟนคลับเผยเลเซอร์หันไปทำอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย หลังจากที่มีปริศนาคำทายออกมาให้แฟนคลับได้สืบกันว่า พระเอกดาวรุ่งช่องน้อยสีหมดอนาคต พอทำผู้หญิงตั้งครรภ์ต้องออกจากวงการไปขี่วินมอเตอร์ไซค์ และต่อมาอุ๊บวิริยะ นักปั้น ผู้จัดการดาราและพิธีกรชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเฉลยว่าหนุ่มคนดังกล่าวคือเลเซอร์ เอกรัตน์ ไตรอรุณ อดีตเด็กปั้นในสังกัดของตัวเอง งานนี้ทำให้ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวมากมาย โดยบางคนก็ถามว่าตอนนี้น้องเขาไปทำอาชีพอะไร ทางด้านอุ๊บก็เข้ามาตอบว่าขี่วินมอเตอร์ไซค์ แต่ก็มีอีกคนเข้ามาเสริมว่าเลเซอร์ไม่ได้ขี่วินแต่เป็นรปภ. ล่าสุดอุ๊บวิริยะก็ได้โพสต์ข้อความอีกว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้ง 10 ปีที่แล้วแต่ยังเป็นกระแสเป็นข่าวได้ ยอมคนเล่นข่าว ตนไม่ต้องการขุดคุยอะไร แต่อยากให้เป็นข้อเตือนข้อคิด และอุทาหรณ์สอนเด็กๆรุ่นใหม่ๆ ที่จะเข้าวงการมากกว่า อุ๊บวิริยะนักปั้นผู้จัดการดาราและพิธีกรชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว เหมือนจะแย้มเกี่ยวกับกรณีข่าวลือดังกล่าวว่า มีพระเอกดาวรุ่งในสังกัดตัวเองที่กำลังจะมีผลงานกับทางช่อง 3 แต่ดันมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาทำให้ตนต้องบากหน้าไปขอโทษผู้จัดละคร โดยข้อความมีประมาณว่า ดาวที่หลุดลอย เลเซอร์ เอกรัตน์ ไตรอรุณ มิสเตอร์ไทยแลนด์คนแรกของประเทศไทย ปี 2548 ตนเจอน้องเขาที่ห้างแห่งหนึ่ง เมื่อปี 2547 ตอนนั้นเขาอายุ 21 ปี สูง 179 เซนติเมตร หล่อเข้ม ยิ้มสวย ตนพาไปเซ็นสัญญากับพี่ปิ่นณัฐนันท์ ค่ายทีวีซีนช่อง 3 เป็นเวลา 4 ปี และกำลังจะมีละคร แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงดวงดาว เพราะทำผู้หญิงท้อง และหันไปขี่วินมอเตอร์ไซค์ ตนต้องเข้าไปขอโทษพี่ปิ่นและยกเลิกสัญญา เสียดายจริงๆ วาสนาของเขามีแค่นั้น เรียกได้ว่าอุ๊บออกมาโพสต์ได้ตรงกับปริศนาคำใบ้มากๆ แต่จะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าก็คงต้องติดตามกันต่อไปจ้า